สวัสดีนะสวัสดี สวัสดีและสวัสดีทุกๆคน ผมมาไปใส่เรื่องมันเนี่ย ผมเมื่อย แต่ว่ากะมวน ตัดแล้วใช่ไหมลูก อยู่กับลูก อยู่กับลูกอยู่กับครอบครัว เด็กน้อยก็ปล่อยให้เขาไปทำงาน ตามหน้าที่ เอ๋มิราก็ เสริมสวย อยู่ที่ พัทยา แล้วก็ รักต่างวัยก็ตามไปตัดไหมแล้วก็ทำตาแล้วก็ทำคาง เมื่อวานก็เป็นหน้าที่ของหลี่ซังไปทำ ตา ไปลดหุ่น แต่ว่าตอนนี้มากินข้าวน้ำกันเด้อ แนวกิน ตอนนี้มาอาจารย์เอี่ยมหน้าโน่นครับ กินข้าวกับบักแตงโม ไม่ใหญ่ขอผ้ากินแม้แต่ก่อนนะ มาเด้อกินข้าวกับบักแตงโม หมูมันแพงกินกับบักแตงดีกว่า กินข้าวกับบักแตงโม หวานจ่วยจ่วย นี่ก็น้ำ เฮลสลูบอย เดินได้เศร้าเด้ แต่ว่าตัดต่ออยู่ว่าแต่อาบน้ำ ว่าแต่อาบน้ำแล้วก็สิมีเพลงใหม่มหาสมปอง อันนี้ร้องไปเนี่ยยังไม่ได้มิกนะ ร้องเอามาใส่ไกด์เฉยเอามาถ่ายมีเฉย หิวเข่าบุญทองเท่าแล้ว กินเข่าก็บักแตงโม ไอแบงค์เลตเตอร์ สวัสดีท็อปสาภพสวัสดี มาเด้อกินข้าวน้ำกันแซ่บๆก็บักแตงโม เราแตงโม ชีวิตนี่ มาเด้อ แบงค์ ท็อป29ท่าน30ท่าน ไม่น้อยมาก ไอ้น้อย บัวไล่มันไปเฮ็ดหนามันไหมอยู่มองที่จะไปหาคอยละ ไปแวะมาแหน่มันตะหอด ลูกสาวเจ้านั่นอีบัวไล่ใจแตกนั่น อีเกี้ยวยืนนึงนั่น มันใหญ่พากินเขาก็บอกแตงโม เนี่ย แต่ก่อนมันใหญ่พากินเขาก็บอกแตงโม มา สัก แนวกินบ่มีมื้อนี้ กินเขาบอกแตงโมก็แล้วหรอกชีวิต เป็นคนกินง่ายเลี้ยงง่าย ชีวิตไม่สิ้น ก็กินกันไปนะทุกคนกินเขาก็บอกแตงโม ในห้าง มา อยู่ใส่ก็มากินน้ำกันเด้อ บ่แพง เอาก็บ่ไปอ่ะเจ้ายากหยัง มา น้ำกัน เหย้าหมู่บ้าน อยู่กับเด็กน้องเด็กหน่อยกับมหาสมปอง เมดมือหลายข่อยจะเหย้า ย่างตากแดดไทยเอ็มวี ย่ามใดกับบ่ฮู้ มันจะสิเมดเนี่ยอัน โอ้ไม่คอนโอ้ไม่แคนเนี่ย มันเมื่อยแต่แท้ได้สำหรับผู้ลงทุน ก็เลย เป็นลาล่าเรื่อยๆไม่เมื่อยลาล่า เป็นขี้ข้านขึ้นมา มาเด้อ โดโด รักริเวอร์แปก กินข้าวน้ำกันหมักแตงโม พร้อมนะครับ เดี๋ยวไปนะครับ เป็นตะหวานจะช่วย ลำไยจะเริ่มงานวันที่19นะ งานเลื่อนมาหลายแคนเซิลมาหลาย เริ่ม19เราซ้อม หนึ่งทีหนึ่ง สายเวียนสวัสดีครับ คนล่าฝัน อยู่ใส่ คนล่าฝันอยู่อิสราเอลบ่ หัวอย่าไปอยู่ข้องกาเด้อเจออัน พวกเขาไฟระเบิด เด้ มากินเขาก็บอกแตงโมน้ำกันครับสายวิน กินเสียเรียวได้ละชีวิต น้องเอ๋ไปไหนน้องเอ๋อยู่พัทยา มุติยาจุชาชาลี เมื่อเดือนเขาก็บอกแตงโม เปียงไหนน้องสิงสิหวาน นิตยาจุชาชาลี รักเกิดมาเด้อ ชีวิตบ่มีอย่างดอกที่เขาก็บอกแตงโม กินเพื่ออยู่ ผมอยู่เพื่อกิน กินยังก็แล้ว กินแล้วก็นอน คือนอนบ้านอยู่ปิ้งปลากินคือแซ่บน่ารักเนาะ เมื่อบ้านก็ย่านโควิด ย่านเขาว่าเอาไปใส่เขา แห้งมาในกรุงเทพอยู่ เขาเลยสงสัย เลยบอกอยากไปใส่ อีเวลาก็กำลังเตรียมตัว ทำเพลง อยู่นี่แหละเดี๋ยวก็ว่ากัน ไม่เห็นเพลงดังตัวนี้ก็จักสิไปใส่ มันไม่มีเวทีขึ้น ทำแล้วมันก็ คนฟังฟังฟรีแต่ไม่มันไม่มีคอนเสิร์ต เพลงตอนนี้ออกไม่ได้นะครับ ออกไปก็ออกงานไม่ได้ไง โอเค ขอเขาอยู่แถวสายไหมแถวปทุมนี่ล่ะ เจริญพร ย่ามมากขอผ้าป่าเพิ่นบ่ย่านติด ครับไทบ้าน แต่ว่าย่ามเมื่อเพิ่นน่ะย่านหลาย ข่อยแล้วบ่กล้าเมื่อฮอดบ้านแม่เขาก็โทรมาทุกมื้อ บ่กล้าเมื่อบ้าน ย่านคอทางดังทางจนพอโพงหมดแล้ว โอ้ย เมื่อยน้ำโควิด23 ปีแล้ว บ่ได้ทำมาหากิน เฮ็ดรถแห่มา2 คันฟาดเข้าไปเกือบ10 ล้าน ก็บ่ทันได้คืนจักบาทอยู่ เมื่อย น้ำโควิดเมื่อยน้ำสามป่อว่าไป บ่ไหวบ่ไหว มากี่เขาบอกแตงโมก็เนี่ยชีวิต เจริญพร เขาก็บอกแตงโมเขา เพเวนตี้ซาวสวัสดีครับ ไปมานะ สุภาวดีสวัสดีครับ สุภาวดีรุ่งสว่าง สวัสดีก็สวัสดี กินไปกินมากอ่ะ บาวป้ายแดง อันนี้ ไหน้ำแดง แล้วก็บักแตงโม กินแต่แนวแดงๆมาเนี่ย บ่ยังดอกเมื่อยล่ะ ไทยเอ็มวีก็ตัดต่อสมปอง เดี๋ยวจะไปที่สตูแหม่มโปรดักชั่นโกโปรดักชั่นที่ดอนเมือง วันนี้20ก็ปล่อย 17 นาฬิกา ตอนนี้เอมิลานำทีมพาไปศัลยกรรมกันใหม่หมดไม่ว่าจะเป็น คู่รักต่างวัย บัวไลไหทองคำ วันนี้ เมื่อวานเป็นหลี่ซังวันนี้เป็นคู่รักต่างวัยแล้ว บัวไลไหทองคำ แล้วก็ โอลีฟสวัสดีครับผมพี่โกบอยครับผมพี่โกบอย พี่โกบอยอยู่ไหนครับวันนี้ พี่โกบอย กินข้าวหมูมันแพง ก็เลยซื้อบักแตงมากินก่อนครับผม หมูมันแพงครับพี่โกบอย ก็เลยซื้อบักแตงโมมากินกับข้าว ชีวิตนี้ มันต้องประคองมันไปก่อนนะ เมื่อวานก็อยู่กับมหา แล้วก็อยู่กับเด็กๆของพวกเราทั้งนั้น วันนั้นไป บ้านหมอปลากับพี่โกบอย ไปกินข้าวด้วยกันนะพี่เนาะ หมอปลาทำกับข้าวอร่อยมาก แกงเนื้อใส่มะเขือให้กิน โกอยู่ไหนเนาะพี่โกผม พี่เคไปพัทยาพาเด็กๆไป พาน้องๆไปพัทยา ไปทำสวย ไปฉีดไปนอนไปเสริมไปเส้น มัง ขอบพระคุณนะครับพี่โกบอยเข้ามาดูเราด้วย ดีใจมากเลย เมื่อคืนผมไปงานวันเกิดพี่สมรัก มีพี่สามารถ มีอาจารย์ไพโรจน์ อาจารย์ไพโรจน์ที่ เขียนยันงามๆดังๆไปงานเจอพี่สามารถเจอ พี่เท่อุเทนพรหมินเขาทราย มี โอ้พี่ต๋องชวนชื่นมีพี่อีทบงลาง มหาสมปองก็ไป มหาสมปองไปนี่โหยปานดาร่าใช่ไหม ก็ดีครับ สนุกสนานไป น้องเปรี้ยวสวัสดีครับ อยากเด้ท่านแซ่บ ผมกินข้าวกับบักแตงโมเพิ่ง เรียบร้อย ไม่ใหญ่พากินอ่ะคุณยายผมพากิน กินข้าวกับบักนัดกินข้าวกับบักแตงโมนะ มันแก่แล้วอ่ะ ชีวิตก็ ระมัดระวังตัวเองมากขึ้น พอไปค่อยไปไม่พอไปก็ไม่เป็นไร พอทำก็ทำไม่พอทำก็ไม่ทำ เพราะ ทุกวันนี้ เพลงมันทำยากมาก เพลงมันทำยากมากผมจะผันตัวเองไปเป็นยูทูบเบอร์เหมือนกับ พี่โกบอยดีกว่าพี่ creator เหมือนโกบอยเหมือนน้องเบส คำสิงแฟมิลี่ อย่างนั้นดีกว่า เพราะว่าคนทุกวันนี้มันต้องการเสพอะไรที่มัน ง่ายๆสั้นๆเรียวๆตรงๆแปลกๆใหม่ๆสดๆไม่ต้องการความเป๊ะเวอร์อลังการอะไรมากมายกล้องก็ใช้กล้องตัวธรรมดา GoPro เมื่อวานนี้ผมทำเบื้องหลังผมใช้ GoPro กับลูกผมแค่นั้น เอากล้องไป3ตัว แต่อันที่ได้ใช้งานคือ GoPro ได้มุมกว้างได้มิติ ที่เป็นมุมกว้างแต่ว่าถ้างานละเอียดก็ค่อยใช้กล้องโซนี่3อะไรนะ A7 Mark III A1 ก็ว่าไปพี่ประจักษ์ไปเที่ยวพัทยาไง ผมว่าจะไปแล้วผม ตื่นทันนะ โอลิฟก็โทรชวน พี่เคก็โทรชวน กูรักต่างวัยก็ไป ทำไปแกะไอ้นี่ก็เรียกอะไรไปตัดไหม แล้วไปทำคางเพิ่มแล้วไปทำตา2ชั้น แล้วก็ไปดึงเหนียงออกอีกให้มันตรงเอาไปไว้ข้างหลัง วันนี้ซื้อเลข58ออก59คิดว่าเลขจะออกอายุไม่ใหญ่พรแน่นอนฟาดเข้าไปออกย่าไม่ใหญ่พร นะย่าทวด ดูเดี๋ยวชีวิต ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อออกหาเก้าอีดีไหม โอ้ นะนั่นคือ แต่ละวันกิจกรรมเมื่อวานก็ถ่าย MV วันนี้เพลงมาแล้วนะ เพลงมาแล้วเพลงของ น้อง โอลิฟเดี๋ยวจะส่งให้พี่โกบอยฟัง นิจาครับดึงเพลงให้พ่อหน่อยที่พ่อส่งให้จาที่เป็น master ของไอโอลิฟนะ แยกไม่เอาทั้งหมด พ่อส่งให้จาเป็น Google Drive มันมี4 track ดึง track ที่เป็น master มาให้พ่อหน่อย เดี๋ยวพ่อทำเป็น Google Drive มานะลูกนะหรือทำเป็นเรียกว่า MP3 อ่ะ ออกเลขบ้านพ่อสอนเพชรครับโอ้ย159ตรงๆ โอ้ย คือว่าน่ะเนาะ ดวงมันบ่มีเนี่ย ดวงจันทร์ในดวงใจสวัสดีครับอาจารย์คนเก่งป้าตัวขอบคุณมากนะครับผมคุณดวงจันทร์ในดวงใจคุณสันติชลาลัย นะครับ พิกัดอยู่ที่ไหนบ้างครับทุกๆคน พิกัดอยู่ที่ไหนบ้าง พี่นฮอดจอดถึงกันเด้อ อยู่ใส่ก็แล้วแต่ I love you นะ I love you พี่แขกถูกเป็นแสนโอ้โหสันติชลาลัยพี่แขกถูกเป็นแสน โอ้ยบุญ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  สาวเหนือติดตามตลอดสาวเมืองเหนือสวัสดีครับ บางทีวิ่งมากก็ไม่ไหว วิ่งไปโน่นวิ่งไปนี่ ตอนนี้ จ้า ป้าแปมอยากขอดูนินจา ป้าแปมเป็นคนเลี้ยงนินจาตอนนั้น ตอนพ่อจัดงานคอนเสิร์ต พี่สันติชลาลัยบอกว่าเป็นนักจัดรายการวิทยุชื่อดังจากอยุธยาสวัสดีครับพี่สันติชลาลัยนะครับผมทเวนตี้บอกกำลังวางแผนโปรโมทโปรเจกต์งานใหญ่ปลายปีนี้ โอ้โหพี่ ปลายปีนี้ อันนี้เพิ่งผ่านไป20วันยังไม่ถึงด้วย ต้อมธรรมรัตน์มันเพิ่งผ่านไป17วันเองอีกตั้ง340กว่าวันนะ เวฟไปไหนเวฟกับแม่กับพี่พรไปพัทยาไปตัดไหม ไปตัดไหมจมูกพี่พรแล้วก็จะไปทำตาสองชั้นแล้วก็จะทำคางอีกแล้วก็ดึง คอไว้อีกให้แก สวยงาม นะฮะ ทำให้ทุกอย่าง มาที่ไหทองคำถึงไม่ดังก็ได้ดังนะฮะขอบอก ถึงจะยังไม่ดังแต่ก็ได้ดัง ผมว่าผมจะไปอยู่เดี๋ยวว่าทำว่าทำมาแล้วผมจะไปทำเพื่ออะไรหัวก็ล้านแล้ว ผมก็ไม่มีแล้ว ผมเลยไม่จำเป็นต้องไปหล่อไปอะไรแล้ว หนวดก็งอกแล้วมันเลยไม่จำเป็นต้องไป หล่อแข่งใครแล้วเมียก็มีแล้วมีคนเดียวก็ปวดประสาทแล้วไม่ได้ไปหาเพิ่มเป็น5 คน 8 คน เหมือนองค์ดำ แต่นี่น่าจะเป็นองค์แดงดีกว่าผมว่าหนูอยากเป็นลูกศิษย์อาจารย์ค่ะ น้องกิ่ง อันนี้องค์แดงนะเขาบอก อันนั้นองค์ดำ ดูน้ำเราก็รู้แล้วว่าเราคือองค์แดง มีเมียคนเดียว นัทนิกสวัสดีครับนัทนิก องค์แดงยังคิดถึงนะ วันนี้กินข้าวก็กินข้าวผักแตงโม กินน้ำก็กินเฮลซ์บลูบอย เพราะ องค์แดง องค์แดงครับองค์แดง เอาเพลงผมไปทำหน่อย ต้อมธรรมรัตน์เพลงอะไรเนาะ สมปองสีสมปองขอให้สมปองทุกวันนี้มีแต่คนบอกผมหน้าเหมือนพี่ยิ่งยงโอ้ดีมากดีมากเลย น่าทานค่ะน้องมินจากยะลา บักแตงโมก็แดงใช่จ้ะดวงจันทร์ในดวงใจเพราะผมคือองค์แดง อันนั้นองค์ดำอันนี้องค์แดงกินแต่น้ำแดงปากก็แดง อันนี้องค์แดงนะฮะ ขอบอก เดี๋ยวยังว่ากันเนาะ เดี๋ยวสิไปของอัดได้ปะเนี่ยอาจารย์ได้ส่งน้ำปลาร้าออกต่างประเทศไหมครับอยากส่งนะ อยากส่งนะพี่เคสวัสดีครับทิติวุฒิสวัสดีครับน้ำปลาร้าของเราแซ่บ ไม่แพ้ใครนะแต่ตอนนี้ผมต้องเอามาทำรีวิวใหม่เพราะว่าตอนนี้ผมต้องมาขายของเหมือนกันแต่ก่อนเนี่ยคิดว่าตัวเอง เอาไม่ทันแล้วตั้งแต่คอนเสิร์ตก็วิ่งไม่ทันแล้ว ครับพี่องค์แดง ผมเนี่ย จะลงแดงแล้วโอเค พี่องค์แดง อันนี้ พี่ลงแดงนนพี่ลงแดงนั่งนี่คน <laughs> พี่องค์แดงผมนี่แหละลงแดง ดีมากว่าแล้วก็มากินหมักแตงโมด้วยกันนะ ทุกคน องค์แดงคิดถึงทุกคน นะเขาบอก เดี๋ยวจัดให้ ทุกคนนะองค์แดงนะ เดี๋ยวจะไปของอัดมิกเพลงใหม่มาหาสมปองสมปองเนื้อสมปองไหมเพราะว่ายังต้องมิกใหม่นะไม่ใช่ปล่อยสเปซสปะไปนะ โอเคครับสวัสดีและสวัสดีครับองค์แดงบ๊ายบาย